ตอนนี้ปรากฏว่าไม่ทันไรฮะ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้ายังไม่สิ้นสุดก็ปรากฏว่าสายพันธุ์แลมบ์ดาโผล่ขึ้นมาในฝั่งของแอฟริกา ระบาดแล้วในหลายสิบประเทศนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง หลังจากวันที่แปดสิงหาคมและวันที่ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นอีก นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่สี่คราวนี้มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะเกิดระลอกรายใหญ่เพราะสายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์ที่กำลังมาใหม่หรือชื่อว่าแลมบ์ดานะครับกำลังเกิดการแพร่ระบาดเข้ามา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ เป็นประเด็น ที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ทางสถานการณ์โควิดและความรุนแรงที่ปรากฏว่าตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ดิ่งแรงโอเปกพลัสยกเลิกการประชุมหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปิดผสมผสานทองคำตอนนี้ก็ปรับขึ้น ราคาน้ำมันดิ่งลงนะครับในวันอังคารที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน นะครับโอเปกยกเลิกการประชุมหลังชาติผู้เล่นหลักๆไม่สามารถบรรลุข้อตกลง เพิ่มเติมนะกำลังการผลิตส่วน Wall Street ปิดผสมผสานส่วนหนึ่งจากความกังวลมูลค่าสูงจนเกินจริงความเคลื่อนไหวของตลาดทุนผลักทองคำปรับขึ้นสามวันนะฮะติดต่อกันนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกา ก็ย้ำเรื่องของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มีประโยชน์เหนือความเสี่ยง นะครับหลังพบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ราย นะครับประโยชน์ของวัคซีนโควิด สิบเก้า เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับมากกว่าความเสี่ยงต่างๆอย่างชัดเจน แม้ภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับหัวใจถูกพบในผู้รับวัคซีนคนหนุ่มนะครับในจำนวนเล็กน้อยก็ตาม จากคำยืนยันของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อหรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกา ซี ดี ซี ระบุอาการเจ็บป่วยและอาการเสียชีวิตนะครับหลายรายนะครับสัปดาห์ ที่มีการเปิดเผยพบเคสกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบราวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ราย ในประชาชนที่ฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับแต่จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนมีการฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปแล้วราวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านโดสนะครับ ประโยชน์ของมันจึงพบเห็นได้อย่างชัดเจนในจำนวนประชากรทุกกลุ่มในนั้นก็รวมถึงวัยเยาว์และคนหนุ่มสาวนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกามีการโปรโมทวัคซีนตัวใหม่ตัวนี้ขึ้นมาซึ่งหมอในประเทศไทยก็โหยหา อยากจะฉีดกัน ในขณะที่องค์การอนามัยโลกจับตาการกลายพันธุ์สายพันธุ์ แลมบ์ดานะครับพบแล้วในหลายสิบประเทศ นะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเพิ่มเติมสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ในบัญชีการกลายพันธุ์โควิดโคโรนานะครับ สายพันธุ์ใหม่ที่ต้องให้ความสนใจอีกหนึ่งสายพันธุ์คือสายพันธุ์แลมบานะครับ รายงานขององค์การอนามัยโลกระบุว่าสายพันธุ์แลมบาแลมดานะครับซึ่งพบครั้งแรกในเปรูเมื่อปีที่แล้วถูกจัดให้เป็นสายพันธุ์ที่ต้องให้ความสนใจ หลังพบที่มีการเผยแพร่ไประบาดในหลาย สิบประเทศทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกาใต้ตัวกลายพันธุ์ แลมบ์ดา มีสัดส่วนคิดเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเปรูในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาและเคสผู้ติดเชื้อนะครับ รายใหม่ราวประมาณหนึ่งในสามในชิลีช่วงเวลานี้ก็เป็นต้นตอมาจากตัวสายพันธุ์แลมบ์ดานะครับนอกจากนี้แล้วสหราชอาณาจักรก็เป็น อีกประเทศหนึ่งที่พบเคสผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์แลมบ์ดานะฮะประปรายส่วนประเทศอื่นๆเช่นอาร์เจนตินาเอกวาดอร์รายงานความ ชุกนะครับเพิ่มขึ้นของสายพันธุ์ใหม่นี้เช่นกันนะโอ้หลายสายพันธุ์อินเดียยังไม่จบเลย นะฮะมีสายพันธุ์แลมบ์ดานะฮะมาใหม่อีกแล้วในขณะที่อินโดนีเซียขยาย คุมเข้ม โควิด สิบเก้า ทั่วประเทศนะครับยอดผู้ติดเชื้ออาจจะทะลุถึง ห้าหมื่น ต่อวัน รัฐบาลของอินโดนีเซียนะครับขยายมาตรการล็อกดาวน์นะครับเข้มทางสังคมทั่วประเทศเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง นะครับพร้อมกับคำเตือนว่าสถานการณ์อาจจะเลวร้ายลงกว่าที่เป็นอยู่ขณะนี้สำหรับอินโดนีเซีย ในขณะที่สายการบินในสหรัฐอเมริกาต้อง delay เมื่อกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไม่ยอมสวมหน้ากาก นะครับขณะอยู่บนเครื่องบิน เที่ยวบินเที่ยวหนึ่งของสายการบิน American Airlines นะครับ จากนอร์ทแคโรไลนาปลายทางบาฮามัสนะครับประสบปัญหา delay ข้ามคืน นะครับหลังผู้โดยสารวัยรุ่น สามสิบ คนปฏิเสธสวมหน้ากากป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ตอนขึ้นเครื่องแล้วจากรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่น สถานีโทรทัศน์ นะครับ ซึ่งมีการรายงานว่าเที่ยวบิน แปดเก้าสาม มีกำหนด take off ขึ้นจากสนามบินชาร์ลอตนะครับดักรัสในเย็นวันจันทร์ที่ ห้า ที่ผ่านมา แต่เพิ่งได้เคลื่อนตัวออกจากสนามบินในตอนเช้าวันอังคารที่ หก กรกฎาคม ออกเดินทางไปพร้อมกับกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุนะครับ หลังจากที่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ยินยอมสวมหน้ากาก นะครับจากข้อมูลมีการเผยแพร่จากองค์การการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา นะครับก็พบว่าวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายงานเกี่ยวกับ ห้องผู้โดยสารจำนวน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนจากเหตุการณ์นั้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนเป็นกรณีเกี่ยวกับผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากากนะซึ่งสหรัฐอเมริกาก็อ้าง เรื่องของประชาธิปไตยฮะเด็กวัยรุ่นนะก็ไม่ยอมสวมหน้ากากสุดท้ายก็ไม่ได้บิน นะครับ จาการ์ตา ฝ่าวิกฤตนะครับ ซี อี โอ ผลิตออกซิเจนรายใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียดับเพราะโควิดส่วนอีกสองเมืองในใหญ่ในสหรัฐอเมริกาอินเดียนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรก สำนักข่าวเอเจนซี่ เอ เอฟ พี และสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า ซี อี โอ ของบริษัทนะครับ จิเจนการแพทย์รายใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียเสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า ขณะที่ รัฐ อิลลินอยส์นะครับและก็ปูเน่ รัฐมหาราชของอินเดียรายงานไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาด ด้านกีวีตั้งความหวังว่าอินเดียจะเริ่มต้นส่งออกวัคซีนโควิด สิบเก้า ป้อนเข้าโครงการโควิดได้อีกครั้งในเร็วๆนี้ Business Insider นะครับรายงานว่า นะครับอารี ฮาโซโน ซี อี โอ ของบริษัท จิเจน การแพทย์รายใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซีย นะครับ ซามาดอร์กรุ๊ปประธานกรรมการสมาพันธ์กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะ มาเสียชีวิตลงในวันศุกร์ที่ผ่านมาจากโควิด สิบเก้า โรงพยาบาล ตะวันออกของเกาะชวาอ้างอิงจากเจ้าที่ของเขานะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงาน นะครับปรากฏว่าขณะนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์โควิดในอินเดียนั้นเริ่มจะดีขึ้นใน ชิคาโกทริบยูนรายงานเพิ่มเติมว่านะครับในรัฐอิลลินอยส์มีการพบผู้เสียชีวิตจำนวน สิบหก คน โดยหนังสือพิมพ์สหรัฐอเมริกานะครับชี้แจงว่าตัวเลขการเสียชีวิตนะครับเป็นศูนย์ นะครับเป็นรายงานความล่าช้าเนื่องจากวันชาติสหรัฐอเมริกาถือเป็นวันหยุดทั่วประเทศ การเสียชีวิตนั้นถูกรายงานโดยแผนสาธารณสุขของรัฐบนพื้นฐาน วันนี้ได้รับรายงานโดยไม่ จำเป็นว่าจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในวันนั้นจริงหรือไม่นี่คือสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกเครื่องบิน บรรทุก ยี่สิบแปด ชีวิตนะพุ่งชนหน้าผาในรัสเซีย นะครับไม่พบผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นเครื่องบินที่บรรทุกลูกเรือโดยสารจำนวน ยี่สิบแปด คนพุ่งชนหน้าผา ทางตะวันออกไกลของรัสเซียนะครับตามรายงานของสื่อมวลชนแดนหมีขาวอ้างคำบอกเล่าของทางเจ้าที่หน่วยกู้ภัย เครื่องบินอันโตนอฟนะครับ เอ เอ็น ยี่สิบหก เดินทางจากเมือง ปิตรา บัฟลัฟนะครับ ไปคาบสมุทร คัมชัตคาในเมืองปาลานานะครับทางเหนือของคาบสมุทรเดียวกัน แต่ระหว่างนั้นขาดการติดต่อกับศูนย์ควบคุมนะครับทางสัญจรทางอากาศ จากการเปิดเผยของกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งก็มีคนเสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ได้มีการรายงานนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไรแต่เป็นภาพ ที่พุ่งชนภูเขา ในขณะที่โจไบเดนสั่งขึ้นเงินเดือนพนักงานดับเพลิงนะครับชี้เป็นอาชีพที่เสี่ยงแต่รายได้ยังต่ำอยู่ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นเงินเดือนให้แก่พนักงานดับเพลิงระบุเป็นอาชีพที่ต้องเผชิญความเสี่ยงสูง แต่รายได้ยังคงต่ำจนเกินไป ประกาศของโจไบเดนมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเตรียมพร้อมเผชิญกับสภาวะอากาศที่แห้งแล้งและอุณหภูมิที่ร้อนจัดซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์ไฟป่ารุนแรงเป็นพิเศษในปีนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการประชุมทางไกลนะครับกับผู้ว่าการรัฐทางภาคตะวันตกเพื่อหารือมาตรการป้องกันไฟป่าที่เพิ่มจำนวนเฉลี่ยปีละ หนึ่งพัน จุดเป็นอย่างน้อยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โจไบเดนประกาศขึ้นเงินเดือนให้แก่เจ้าที่ดับเพลิงจากปัจจุบันราวประมาณ สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงหรือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อชั่วโมงหรือ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท นะครับและจะมีโบนัสพิเศษให้คู่กับผู้ปฏิบัติงานในแนวหน้าด้วยทำเนียบขาวยังมีแผนจะ เปลี่ยนนะครับเหล่านักดับเพลิงชั่วคราวนะครับที่ทำงานเฉพาะฤดูกาลที่กลายมาเป็นนักดับเพลิงแบบเต็มตัวที่มีเงินเดือนประจำด้วยฮะตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับปัญหาของภัยธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่เกาหลีใต้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า หนึ่งพันสองร้อย รายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงสุดในระยะเวลา หก เดือน เกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ราวประมาณ สองพัน หนึ่งพันสองร้อย ราย ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนับเป็นตัวเลขรายวันที่สูงที่สุดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับนั่นก็เป็นการยืนยันของหน่วยงานสาธารณสุขของเกาหลีใต้ในขณะที่ วันโควิดจะคุมไม่อยู่ฮะตอนนี้ก็รัฐบาลของญี่ปุ่นเล็งจัดโอลิมปิกแบบไม่มีผู้ชมในสนามเริ่มเปลี่ยนท่าที นะครับรัฐบาลของญี่ปุ่นเสนอแนวคิดจัดโอลิมปิก นะครับแบบไร้ผู้เข้าชมในสนามท่ามกลางความกังวลของประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขได้เตือนนะครับนานสัปดาห์ว่าการไม่อนุญาตให้มีการชมในสนามโอลิมปิกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นนะครับในเร็วๆนี้คือทางเลือกที่น้อยที่สุดเสี่ยงน้อยที่สุดสำหรับญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้คณะกรรมการโอลิมปิกได้ประกาศห้ามแฟนกีฬาต่างชาติเข้ามาชม และจำกัดผู้ชมในญี่ปุ่นเพียงไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของสนามสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายโควิด สิบเก้า ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่า ตอนนี้ในเอเชียและประเทศอื่นๆนะครับกำลังเผชิญกับปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นอกจากสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็กลับกลายเป็นมีสายพันธุ์ใหม่โผล่ขึ้นมาอีก นะครับที่กำลังระบาดในแอฟริกาใต้นะครับจับตาเป็นสายพันธุ์ แลมบ์ดานะครับที่ปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดเพิ่มเติม การแพร่ระบาดเพิ่มเติมครั้งนี้กำลังส่งผลทำให้ประเทศมหาอำนาจกำลังเร่งขายวัคซีนเป็นสำคัญและก็มีการโจมตี เรื่องของวัคซีนของประเทศอื่นๆนะซึ่งส่งผลทำให้ประเทศมหาอำนาจนั้นปรากฏว่าสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นจากการขายวัคซีน แต่ก็มีการโจมตีกันไปมาทั่วโลกต้องแห่กันซื้อ ออเดอร์แทบไม่ทันเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ <coughs> นะครับความงัวไม่ทันหายความควายมาแทรกอีกแล้ว สายพันธุ์ปกติที่มีอยู่สำหรับสายพันธุ์นะโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าเกิดการกลายพันธุ์ในอินเดียนะครับโดยต้นเหตุมาจากอินเดียนั้นพยายามที่จะแย่ง <coughs> ส่งวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นคู่แข่งเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาพอเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นทำให้อินเดียนั้นต้องชะงักงัน กับการจำหน่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นตัวที่สามารถค้นหาได้เขาสามารถที่จะค้นหาได้เองสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของอินเดีย ตอนนี้ก็สามารถที่จะกลับมาส่งได้อีกรอบหนึ่งคืออินเดียมีแผนที่จะ ส่งนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับโครงการโควิดซึ่งให้กับประเทศที่ยากจนตอนนี้ปรากฏว่าไม่ทันไหล โควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้ายังไม่สิ้นสุดก็ปรากฏว่าสายพันธุ์แลมบ์ดาโผล่ขึ้นมาในฝั่งของแอฟริการะบาดแล้วในหลายสิบประเทศนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง หลังจากวันที่แปด สิงหาคมและวันที่ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นอีก นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่สี่คราวนี้มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะเกิดระลอกรายใหญ่เพราะสายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์ที่กำลังมาใหม่หรือชื่อว่าแลมบ์ดา นะครับกำลังเกิดการแพร่ระบาดเข้ามาซึ่งสายพันธุ์แลมบ์ดาเนี่ยยังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่สามารถรักษาได้นะครับที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างไรก็ตาม นะครับสายพันธุ์อินเดียก็กำลังแพร่ระบาดไปด้วย นั่นหมายความว่า ยืนยันนะในเชิงงานสังเคราะห์ว่าทุกคนจะต้องแห่ไปซื้อวัคซีนของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นวัคซีนตัวใหม่นะครับเขาใช้ว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับกำลังถูกนำมาใช้และบอกว่าเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดซึ่งผลิตโดยสหรัฐอเมริกาอีกแล้วนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหักหานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะหักหานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย